ถ้าเกิดว่ามีซอมบี้จะต้องหนีออกจากที่นี่นะ ถ้าประชาชนหนีออกจากที่นี่นะ ตอนนี้ประชาชน ก็วันนี้นะครับ ข่าวสายยุทธของพวกเรา ผมจอห์นฟีนีชั่นนะครับ พอดีเราก็นี่นะครับผม พอดีเราได้ข่าวว่าเราได้ของอย่างหนึ่งครับ ประชาชนน่าจะสงบสุขแล้วใช่ไหมนะ มาให้ประชาชนนะ ผมก็ไม่รู้นะครับตกวันนี้เราก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้ข่าววันนี้นะครับ ตอนนี้ ประชาชนจะทำยังไงออกมาจากที่นี่ บ้าเออครับพอดีผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซอมบี้ได้บุกมาที่นี่ครับอ้าวไม่
We have
ประชาชนไม่เป็นไรหรอกนะให้ประชาชนสงบสุขก่อนนะ ประชาชนเนี่ยก็คือ นี่ความจำเต็มแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้ว ซอมบี้น่าจะมาแน่นอน ทางนี้แน่นอน หยิบปืนก่อน ฮะ กลัวจริงๆเลย ฮะอะไรนะ หนีดีกว่า ช่วยด้วย อะไรเนี่ย
Damn, son.
ตายแล้วตัวฉัน เอ้ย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 ซอมบี้ อย่านะ หายใจไม่ออก ตัวบ้าอะไรมันเนี่ย เฮ้ย แล้วกูจะทำมัน มาแล้วยิงมัน ชิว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  แหม ชิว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  ตายแล้วประชาชน งั้นท่านจะทำไงครับปะโถไปเถอะวันนี้ซอมบี้จะมาทำไมเนี่ย ซอมบี้มันมีจริงจริงด้วย
I need you on the field.
ผมก็ไม่
Sure thing.
พอดีผมได้อันนี้นะ
佢又講咩嘢啊？
ชิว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 ไอ้ห่านี่แกเป็นคนจีนป่ะเนี่ย
我識聽英文。
เหมือนเนี่ยแกวะเนี่ยซอมบี้มันบุกที่โลกแล้วเอาชิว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 ไอ้ห่าไอ้ห่าบ้าหามแกวะเนี่ยตามฉันมาเร็ว ของงัดเถอะเด็กน้องบ้า
Hey, Aaron, good luck.
นะว่าก็จะเป็นอย่าง นั้นนะ
Thanks, mate.
เดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกัน
Well, at least they ain't vampires.
นะ พวก
Tell me about
เดี๋ยวก็จะอันนี้เอง เสียงอะไรอ่ะ
Reason why I called you here.
ฉันมีวิธีเลือกให้กับนาย วิธีเลือกที่นายต้องการนะซอมบี้น่าจะบุกที่โลกของพวกเราแล้ว
Asses
นายจัดการหน่อยสิ ถ้าได้นายอันนี้ให้เราก็เหนียวจากที่นี่ไปก่อนจัดการมันเลย ติดตามตอนต่อ